ยินดีต้อนรับสู่ห้องใหม่ของฉัน เสียงใส ๆ ดังขึ้นท่ามกลางความว่างเปล่าของห้องขนาด 26 ตารางเมตร จูนยืนอยู่กลางห้อง หอบกล่องลังที่ข้างในเต็มไปด้วยของจุกจิกไร้สาระ แต่เธอรักมันหมดทุกชิ้น วันนี้เป็นวันแรกที่เธอย้ายเข้าหอใหม่ หอพักใกล้มหาวิทยาลัย เดินทางสะดวก มีคาเฟ่ใต้ตึก และที่สำคัญคือ วิวดีจนเหมือนฝัน ถือว่าแบบนั้น จูนเปิดหน้าต่างออก สูดอากาศยามเย็นลึกๆ สายลมพัดเข้ามากระทบผมยาวที่มัดลวกๆไว้ด้านหลัง เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะหันไปมองห้องฝั่งตรงข้าม แปลก ม่านสีเทาของห้องข้างๆ พริ้วไหว ราวกับมีคนเพิ่งแง้มมันออก และเธอก็เหมือนจะเห็นเงาใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ทันได้มองชัด ม่านก็ปิดลงอย่างรวดเร็ว เอ หลอนหรือเปล่าเนี่ย เธอหัวเราะกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะหันไปจัดของต่อ ตั้งแต่กรอบรูป รูปปั้นปลาวาฬ ไปจนถึงโคมไฟแมวที่กระพริบตาได้ เมื่อจัดเสร็จ จูนทรุดตัวลงนั่งบนเบาะนุ่มหน้าทีวี กอดหมอนกลมไว้แน่น รู้สึกเหมือนกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกเล็กๆ ของเธอ ค่ำคืนนั้น เธอยืนแปรงฟันที่อ่างล้างหน้าซึ่งอยู่ริมระเบียงด้านใน เมื่อเงยหน้าขึ้นมองในกระจก เธอก็เห็นแสงจากห้องข้างๆ เปิดอยู่ ม่านเปิดเพียงครึ่ง และเธอก็เห็นเงาใครบางคน อีกแล้ว คราวนี้จูนตั้งใจหันไปมองตรงๆ และสิ่งที่ได้กลับมาคือ การปิดม่านอย่างรวดเร็ว เอาจริงเหรอ เธอหัวเราะเบาๆอีกรอบ คราวนี้ไม่ได้หลอนแล้วแน่ๆ มีคนอยู่ข้างห้องจริงๆ และดูเหมือนจะแอบมองมาทางเธอซะด้วย เช้าวันถัดมา ขณะที่จูนกำลังยืนรดน้ำต้นไม้เล็กๆ บนระเบียง ม่านห้องทั้งข้างก็เปิดออกอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่หันไปมองตรงๆ แต่แสร้งทำเป็นรดน้ำต่อ ปล่อยให้สายตาแอบชำเลืองผ่านหางตา และเธอก็เห็นจริงๆว่า มีใครบางคนยืนมองเธออยู่ แต่ไม่ใช่มองแบบแอบซุ่ม แววตานั้นมันเหมือนกำลัง จ้องมองอย่างสนใจมากกว่า เธอแสร้งไอเบาๆและพูดขึ้นว่า อ้าม อากาศดีจังเลยเนอะ เงานั้นขยับนิดหน่อย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ก่อนที่ม่านจะถูกปิดลงเหมือนเดิม เงียบอีกแล้ว เธอเอนหลังพิงระเบียงถอนหายใจเบาๆ ใจหนึ่งก็แอบหงุดหงิด แต่ใจอีกส่วนก็เหมือนจะเต้นเร็วขึ้นนิดหน่อย เอ๊ะ แล้วทำไมเราต้องเขินด้วยเนี่ย เธอบ่นกับตัวเองแล้วหัวเราะออกมา คืนต่อมา เธอตั้งใจเปิดม่านไว้ เปิดไฟห้องให้สว่างนวล และนั่งวาดภาพอยู่ตรงริมหน้าต่าง พร้อมชำเลืองไปยังห้องข้างๆ ทุกๆ 5 นาที แต่คืนนั้นม่านไม่เปิดเลย ไม่เหมือนทุกวัน จูนวางดินสอลงอย่างหงุดหงิดหน่อยๆ แล้วถามตัวเองในใจว่า นี่เรา รอเขาอยู่เหรอ เช้าวันจันทร์มาถึงอย่างรวดเร็ว จูนสะพายกระเป๋าผ้า ใส่เสื้อโอเวอร์ไซส์กับกางเกงยีนขัดเข่าตามสไตล์คนขี้เกียจรีดผ้า เธอเดินออกจากห้องอย่างง่วงๆ แต่อดไม่ได้ที่จะแอบเหล่ไปยังประตูห้องข้างๆ เงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีการขยับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เธอถอนหายใจเบาๆ แล้วเดินออกไปเรียน 19:48 นาที จูนกลับมาถึงห้องหลังเรียนเสร็จช่วงค่ำมื้อเย็นของเธอคือข้าวกล่องร้านสะดวกซื้อกับโซดามะนาว1ขวด เธอนั่งทานบนพื้นหน้าทีวี และในมือก็กำลังวาดอะไรบางอย่างลงในสมุดสเก็ตเล่มเล็ก หน้ากระดาษนั้น มีรูปผู้หญิงผมสั้น ท่าทางเงียบๆ ดวงตาทอดมองออกนอกหน้าต่าง สมมุติว่าถ้าคนข้างห้องเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีแฮะ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ แล้วหัวเราะ เธอไม่เคยเห็นหน้าคนข้างห้องเลย ไม่รู้ว่าเขาหน้าตาแบบไหน เรียนคณะอะไร พูดเก่งไหม หรือว่าเป็นสายเงียบ แต่บางอย่างในใจกลับค่อยๆร้อยเรียงภาพขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว วันต่อมาจูนออกไปเรียนแต่เช้า ระหว่างเดินกลับมา เธอเห็นของบางอย่างวางอยู่หน้าห้องตัวเอง กล่องขนมปังอบโฮมเมดกับโน้ตสั้นๆ ทำเยอะไปหน่อยค่ะ จากห้องข้างๆ จูนยืนงงอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะยิ้มกว้างเหมือนเด็กได้ของขวัญ ขนมปังยังอุ่นอยู่ และหอมกลิ่นอบเชยจางๆ เธอเป็นผู้หญิงแน่ๆ จูนพึมพำแล้วเก็บกล่องเข้าไปในห้อง แต่ที่มากกว่านั้นคือหัวใจเธอเต้นแรงผิดปกติ คืนนั้นเธอวางกล่องช็อกโกแลตเล็กๆ ไว้หน้าห้องข้างๆ พร้อมโน้ตตอบกลับ ขอบคุณนะคะ ขนมอร่อยมากเลย จากจูน ห้อง 708 แล้วเธอก็เดินกลับเข้าห้องไป รู้สึกเหมือนหัวใจจะละลาย วันถัดมา ขณะที่เธอกำลังจะออกไปซื้อของตอนหัวค่ำประตูห้องข้างๆ ก็เปิดออกพอดี เธอชะงักไปครู่หนึ่ง และนั่นคือครั้งแรกที่เธอได้เห็นหน้าเธอคนนั้นแบบชัดๆ ผู้หญิงผมสั้นประบ่า หน้าตาเรียบเฉยแต่ดวงตาอบอุ่น ใส่เสื้อฮูดดี้สีเทาอ่อนกับกางเกงวอร์มสีเทา ในมือคือถุงขยะ ทั้งคู่สบตากัน1วินาที2วินาที3วินาที เออ สวัสดีค่ะ จูนพูดขึ้นก่อน พยายามยิ้มให้ไม่เก้อเขินเกินไป หญิงสาวคนนั้นชะงักนิดนึง ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ สวัสดีค่ะ เสียงของเธอนุ่ม ละมุน และน่าแปลกใจตรงที่จูนรู้สึกคุ้นเคยกับมันอย่างประหลาด คือ ขนมเมื่อวาน อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะ อ๋อ ดีใจที่ชอบค่ะ เธอตอบแล้วยิ้มบางๆ แล้วรีบเดินเลยไปลงลิฟต์ จูนยืนมองตามใจเต้นตุบๆ อย่างกับอยู่ในฉากซีรีส์เกาหลี งื้อ เธอน่ารักมาก จูนเก็บเสียงกรี๊ดไว้ในอก แล้ววิ่งกลับเข้าห้อง รีบวาดรูปผู้หญิงคนนั้นลงในสมุดสเก็ตทันที พร้อมข้อความว่าคนข้างห้องน่ารักกว่าที่คิด
21:02 นาที จูนกำลังนั่งพิงเบาะนุ่ม วาดภาพในสมุดเล่มเดิมที่เริ่มเต็มหน้าแล้ว เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ใส่เสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงขาสั้น เสียงเพลงจากลำโพงบลูทูธคลอเบาๆ ทำให้บรรยากาศในห้องน่าอยู่เป็นพิเศษ แต่แล้ว พรึบ ทุกอย่างดับวูบลงในเสี้ยววินาที ไฟทั้งห้องดับ ลำโพงเงียบ แอร์หยุดทำงาน มือถือในมือลงไปอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานทันที ไฟดับเหรอ จูนลุกขึ้นเดินไปเปิดหน้าต่าง มองออกไปเห็นห้องข้างๆ ก็มืดสนิทเหมือนกัน เธอควานหาไฟฉายมือถือ พลางเดินไปหยิบเทียนจากกล่องอุปกรณ์ฉุกเฉิน เมื่อเปิดประตูห้องออก เธอก็พบว่าโถงทางเดินมืด แต่ยังมีแสงจากไฟฉุกเฉินบนเพดานพอให้มองเห็นทาง และที่ปลายทางเดิน หน้าลิฟต์ มีใครบางคนนั่งอยู่ตรงกำแพงเงียบๆ แสงจากเทียนเล่มเล็กส่องให้เห็นใบหน้าชัดเจนคือเธอคนนั้น พาย พายหันมาเห็นจูนพอดี เธอกำลังนั่งกอดเข่า เทียนเล่มเล็กวางไว้ข้างตัว มือถือวางตะแคงอยู่บนตัก จูนยิ้มก่อนเดินเข้าไปหา ไฟดับพร้อมกันเลยเนาะ พายเงยหน้าขึ้น ยิ้มบางๆ ค่ะ ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน จูนยื่นเทียนในมือให้ เอาอันนี้ไหม เผื่อเธออยากได้แสงเพิ่มอีกนิด ขอบคุณค่ะ พายรับไว้ด้วยมือที่เย็นนิดๆ เงียบกันไปสักพัก จนจูนพูดขึ้นก่อน เธอชื่ออะไรหรอ พายค่ะ เธอตอบเรียบๆ พาย เหมือนของหวานเลยนะ แล้วจูน หมายถึงเดือนมิถุนายนเหรอคะ พายถามกลับ อืม ใช่เลย แม่บอกว่าเกิดเดือนนี้ เลยตั้งชื่อนี้ บทสนทนาแรก ๆ ของพวกเธอไม่ได้หวือหวา แต่เรียบง่าย อบอุ่น และสว่างพอๆกับแสงเทียนตรงหน้า พายถอนหายใจเงียบๆ ก่อนจะพูดออกมาเบาๆ คือ ฉันขอโทษนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เอาแต่มองแล้วไม่กล้าทัก จูนชะงัก แต่ก็ยิ้ม งั้นแปลว่า ฉันไม่ได้คิดไปเองสินะ พายหลบตา หน้าเริ่มแดงนิดๆ ฉันก็แค่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี จูนหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรเลย อย่างน้อย วันนี้เราก็คุยกันแล้วเนาะ ทั้งสองนั่งข้างกัน ท่ามกลางความเงียบสงบและแสงเทียนที่ไหววูบ เสียงลมหายใจและจังหวะหัวใจของใครบางคน เริ่มจะดังขึ้นในอก พาย หืเราเป็นเพื่อนกันได้ไหม ได้สิคะ แล้วถ้าฉันบอกว่า ฉันรู้สึกดีที่ได้เห็นหน้าเธอชัดๆวันนี้ล่ะ พายเงียบไปนิดนึง ก่อนจะหันมาสบตา ฉันก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ที่คืนนี้ไฟดับ จูนหัวเราะกากจนเทียนสั่น เธอนี่พูดเก่งกว่าที่คิดนะ พายยิ้มขำๆ สะท้อนประกายเทียนในดวงตา คืนนั้นพวกเธอนั่งคุยกันนานกว่าที่ตั้งใจ แม้ไฟจะกลับมาแล้ว ก็ไม่มีใครลุกขึ้นก่อน เหมือนแสงไฟจากหลอดไฟจริงๆ ไม่อุ่นเท่าแสงเทียนตรงหน้า บางสิ่งเริ่มจุดขึ้นในใจเงียบๆ คล้ายประกายไฟที่ไม่มีวันดับด้วยสวิตช์ธรรมดา เช้าวันเสาร์ เสียงนกกระจอกบนสายไฟส่งเสียงจ๊อกแจ๊กท่ามกลางแดดยามสาย จูนตื่นขึ้นช้ากว่าปกติ หัวฟู เสื้อยับ และหน้าตาบูดบึ้งแบบคนยังไม่ได้แปรงฟัน เธอเดินงัวเงียไปเปิดลิ้นชักในห้องน้ำก่อนจะยืนค้าง แปรงฟันหายไปไหน เธอรื้อทุกชั้น ทุกมุม ทุกกล่อง แต่ไม่เจอ และทันใดนั้น เธอก็จำได้ว่าเมื่อวานเผลอหยิบแปรงฟันใส่กระเป๋าเป้ เพราะรีบ แล้ววันนี้ก็ลืมหยิบมา ชิบหายแล้ว จูนยืนพิงประตูห้องน้ำ ถอนหายใจอย่างสิ้นหวัง จะออกไปซื้อก็ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย ยืมจากใครก็ จะมีใครให้ยืมแปรงฟันไหมล่ะ เธอพึมพำกับตัวเองอยู่พักใหญ่ ก่อนที่สายตาจะเหลือบไปทางผนังห้องอีกฝั่ง ที่กั้นระหว่างเธอกับพาย จะบ้าเหรอ จะขอยืมแปรงฟันจากเธอเนี่ยนะ แต่ขาเธอก็เดินไปหน้าประตูห้องโดยอัตโนมัติอยู่ดี 10:27 นาที จูนเคาะประตูห้อง 709 สองครั้ง ไม่ถึง 10 วินาที พายก็เปิดประตูออก เธอสวมเสื้อยืดตัวหลวมกับกางเกงขาสั้น หน้าสดแบบไม่ได้จัดอะไรเลยเหมือนกัน อะ จูน คือว่าฉันจะถามอะไรหน่อย แต่ช่วยอย่าขำได้ไหม พายเลิกคิ้วเล็กน้อย คะ คือว่า ฉันลืมหยิบแปรงฟันกลับมาจากมหาลัย แล้วในห้องฉันไม่มีสำรองเลย คือ จูนเกาศีรษะ เก้อเขินสุดๆ ขอยืมแปรงฟันเธอได้ไหม ถ้าเธอมีสำรองนะ พายชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วตอบด้วยสีหน้าเรียบๆแต่แอบอมยิ้ม มีค่ะ แต่แค่แท่งเดียว ฮะ1 นาทีต่อมา จูนยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำของพาย ข้างๆพายยื่นแปรงฟันให้เงียบๆ ถ้าไม่รังเกียจนะคะ จูนหน้าแดงก่ำ ฉันจะรังเกียจได้ยังไงล่ะ ขอยืมเขามาเองแท้ๆ ทั้งคู่ยืนเคียงกันในห้องน้ำเล็กๆ มองกระจก ยืนขัดฟองแปรงฟันในปาก หัวเราะเบาๆแบบกลั้นไหวไม่อยู่ ทำไมเราต้องมายืนแปรงฟันด้วยกันแบบนี้เนี่ย จูนพึมพำ มือยังขัดไปฟองเต็มมุมปาก พายกลั้นขำ บรรยากาศแปลกๆดีเหมือนกันนะคะ เมื่อทั้งสองแปรงเสร็จ พายยื่นผ้าขนหนูให้ จูนรับมาซับหน้า แล้วเงยหน้าขึ้นมาเผชิญสายตาพายโดยไม่ตั้งใจ ตึก ตัก ความใกล้ที่มากกว่าทุกครั้ง สายตาสบกันในระยะไม่ถึงคืบ ลมหายใจแผ่วๆจากดิคนที่พัดผ่านปลายจมูกของเธอ แล้วก่อนที่จูนจะถอยหนี เธอก็รู้สึกถึงสัมผัสอุ่นบางที่ริมฝีปาก จูบเบาๆสั้นๆ พายเป็นคนที่โน้มตัวมาหา และจูนไม่ได้ถอย ทั้งห้องเงียบสนิท หลังจากจูบเล็กๆที่เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ใจของจูนกลับเต้นแรงเหมือนเพิ่งวิ่งรอบสนาม ขอโทษค่ะ พายพูดเสียงเบา มันเหมือนฉันอดใจไม่ไหว จูนกระพริบตาปริบๆ ก่อนจะหัวเราะ ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันแค่ตกใจนิดหน่อย พายหน้าแดง จูนเองก็หน้าแดง ทั้งคู่ยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเด็กมัธยมที่เพิ่งจูบกันครั้งแรก หลังจากแยกย้ายกลับห้อง จูนทิ้งตัวลงบนเตียง หัวใจยังเต้นแรง เธอหยิบสมุดสเก็ตขึ้นมาวาดรูปผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแปรงฟัน และเขียนคำใต้ภาพว่า ใครจะคิดว่า แปรงฟันแท่งเดียวจะพาเรามาใกล้กันขนาดนี้
หลังจากวันนั้น จูนกับพายก็เริ่มมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากคำว่าเพื่อนบ้านธรรมดา พวกเธอไม่ได้บอกกันตรงๆว่าความสัมพันธ์เรียกว่าอะไร แต่ทุกเช้า พายจะเคาะประตูห้องจูนแล้วพูดว่า ลงไปกินข้าวกันไหมคะ และทุกคืน จูนจะส่งข้อความว่า ฝันดีนะพาย วันหนึ่ง ขณะนั่งเล่นที่โถงพักผ่อนของหอหลังเรียน จูนเอนตัวพิงโซฟา ข้างกายมีพายนั่งอ่านหนังสือ เธอเหลือบตามองอีกฝ่าย สังเกตเห็นมือขาวๆที่วางไว้ใกล้กัน จูนแกล้งขยับมือไปชิดเล็กน้อย พายไม่หลบ มืออุ่นๆของทั้งคู่แนบกันอยู่เงียบๆ โดยไม่มีใครพูดอะไร แต่หัวใจกลับเต้นดังจนกลัวอีกคนจะได้ยิน ค่ำคืนนั้น จูนเดินกลับมาห้องแบบเหม่อๆ ก่อนจะชะงักที่หน้าประตูห้องตัวเอง เห็นมีซองเล็กๆวางอยู่หน้าห้อง
วันนี้ฉันกลับดึกหน่อยนะคะ เรียนกลุ่มเสร็จคงเกือบเที่ยงคืน แต่ถ้าไม่ง่วง รอฉันที่ดาดฟ้าได้นะ พาย จูนยิ้มบางๆ หยิบเสื้อคลุมขึ้นมาใส่ แล้วเดินขึ้นไปที่ชั้นบนสุดของหอ ดาดฟ้าเวลา 23:46 นาที พระจันทร์เต็มดวง ลมอ่อนๆ พัดให้เสื้อคลุมของจูนปลิวเบาๆ เธอยืนเท้าแขนที่ราวเหล็ก มองท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยแสงเงิน เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากด้านหลัง พายปรากฏตัวในเสื้อฮู้ดสีกรม ผมเปียกนิดๆ เหมือนเพิ่งอาบน้ำ รอนานไหมคะ นิดนึง แต่ก็คุ้มที่รอ พายยิ้มเขิน จูนหันกลับไปมองท้องฟ้า เงียบไปครู่หนึ่งก่อนเธอจะพูดขึ้นเบาๆ พาย คะ เรากำลังแอบชอบกันอยู่หรือเปล่า คำถามนั้นลอยเบาๆในอากาศ ไม่มีคำตอบกลับมาทันที แต่มีเพียงมือของพายที่เอื้อมมาจับมือของจูนไว้แน่น ไม่ได้แอบค่ะ ฉันชอบจูนแบบเปิดเผยเลยล่ะ จูนหัวเราะในคอ ดีจังเลย เพราะฉันเองก็ ก่อนจะพูดจบ พายก็โน้มตัวเข้ามาจูบเธอเบาๆอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ริมฝีปากที่สัมผัส แต่เป็นจูบที่เนิ่นนาน อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความรู้สึก มือของพายลูบเบาๆที่ข้างแก้มของจูน และอีกฝ่ายก็หลับตาลง ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามจังหวะใจ หลังจูบ จูนยังไม่พูดอะไร เธอแค่นั่งนิ่งๆ พิงไหล่ของพายและพูดเบาๆว่า เรานั่งอยู่แบบนี้ จนพระจันทร์หลบหลังเมฆได้ไหม ได้สิคะ ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ จนกว่าจูนจะหลับไปก็ยังได้
ผ่านไป1 เดือน ตั้งแต่วันแรกที่จูนย้ายเข้ามาในหอพักแห่งนี้1 เดือนที่เธอได้รู้จักกับคนข้างห้อง1 เดือนที่เธอไม่เคยรู้สึกอบอุ่นขนาดนี้มาก่อนในชีวิต พายยังเป็นพายคนเดิม ขี้อาย เงียบๆ แต่ยิ้มให้เธอทุกเช้า ส่งขนมอุ่นๆมาให้บ้างในบางวัน และแอบจูบหน้าผากเธออย่างเบามือเวลาแกล้งทำเป็นหลับ และคืนนี้ พระจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง จำวันนั้นได้ไหม จูนถามพลางเอนศีรษะลงบนตักของพาย ทั้งสองนั่งกันอยู่บนพื้นดาดฟ้า ห่มผ้าไว้ด้วยกันผืนเดียว วันที่ไฟดับหรอคะ อืม วันที่เธอพูดว่า ดีใจที่ไฟดับน่ะ จูนหัวเราะเบาๆ ตั้งแต่วันนั้น โลกของฉันก็สว่างตลอดเลยนะ พายยิ้มอ่อน ก่อนก้มลงจูบหน้าผากของคนในตักเบาๆ มืออีกข้างลูบผมจูนช้าๆ อย่างทนุถนอม จูน อืม ขอจูบจริง ๆ ได้ไหมคะ เงียบไป2 วินาที ก่อนที่จูนจะกระตุกยิ้มมุมปากและพยักหน้า ถ้าฉันไม่อนุญาต เธอก็จะทำอยู่ดีละมั้ง พายก้มลงจูบ คราวนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา มันไม่ได้แค่เบาๆ แต่ลึกซึ้ง อ่อนโยน และแสดงถึงความรู้สึกทั้งหมดที่เคยเก็บไว้ในใจ มือของจูนเอื้อมขึ้นโอบท้ายทอยของพาย ริมฝีปากที่แนบชิด แลกเปลี่ยนลมหายใจและความรู้สึกกันอย่างช้าๆ ไม่ร้อนแรง แต่โหยหา ไม่รีบร้อน แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่พุ่งสูงสุด พระจันทร์ส่องผ่านเส้นผมของพาย ลมเย็นพัดผ่านร่างของทั้งสอง แต่ไม่มีใครหนาว หลังจูบ พายซุกหน้าลงที่ไหล่ของจูน ฉันไม่กล้าหวังเลยนะ ว่าจะมีวันที่ได้อยู่กับใครแบบนี้ จูนลูบหลังพายเบาๆ ถ้าเธอไม่แอบมองฉันทุกวัน เราอาจจะไม่ได้มานั่งตรงนี้ด้วยกันก็ได้นะ งั้นต้องขอบคุณความเงียบข้างผ้าม่านสินะคะ พายหัวเราะเบาๆ คืนนั้นพวกเธอนั่งอยู่ด้วยกันนานมาก จูนฟุบหลับไปบนตักของพาย ส่วนพายเองก็นั่งมองใบหน้าคนน่ารักตรงหน้า ปล่อยให้ลมพัดพาเวลาไปช้าๆ เหมือนอยากให้คืนนี้ไม่มีวันจบ ความรักของเธอไม่ได้เริ่มจากคำพูด แต่มาจากการแอบมองซ้ำๆจนใจสั่น และในที่สุด เธอก็ได้คนคนนั้นมานั่งอยู่ข้างๆกัน ภายใต้แสงจันทร์ที่อบอุ่นพอๆกับหัวใจของพวกเธอ กลางคืนที่ห้องข้างๆ กลายเป็นห้องเดียวกัน หลังจากคืนนั้น พวกเธอใช้เวลาร่วมกันบ่อยขึ้น บางคืนพายจะมานอนเล่นที่ห้องของจูน และในคืนหนึ่ง พายมาถึงพร้อมชุดนอนและผ้าห่มผืนบาง คือวันนี้อยากอยู่ด้วยนะคะ อืม ยินดีเลย พวกเธอนอนบนฟูกเดียวกันในชุดนอนหลวมๆ ไฟในห้องหรี่ลงจนเกือบมืด พายหันมาซุกอกของจูน และกระซิบว่า อยากจูบอีกแล้วค่ะ จูนหัวเราะในคอ แต่ก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ คราวนี้เป็นเธอที่จูบก่อน จูบในความมืดที่ไม่ต้องใช้สายตา แต่ใช้ความรู้สึกทั้งหมดในใจ มือประสานมือ เนื้อแนบกัน ลมหายใจอบอุ่นแทนที่เสียงใดทั้งสิ้น คืนนี้ไม่มีม่านกั้น ไม่มีระเบียงกั้น ไม่มีผนัง เพราะห้องข้างๆ กลายเป็นห้องเดียวกันในหัวใจของเธอทั้งคู่